นะครับเรามาดู คุณสมบัติพื้นฐานของของไหลกันต่อนะครับ คุณสมบัติของพื้นฐานของของไหลก็จะมี นะ ความหนาแน่น ปริมาตรจำเพาะน้ำหนักจำเพาะความถ่วงจำเพาะ พวกนี้คือ คุณสมบัติพื้นฐานของของไหลนะครับ ทีนี้เราเคยได้ยินปริมาณทางฟิสิกส์กันมา บ้างแล้วก็คือปริมาณทางสเกลาร์แล้วก็ปริมาณเวกเตอร์นะครับปริมาณสเกลาร์คือปริมาณที่มีแต่ขนาดอย่างเดียวนะครับเช่นมวลความยาว เวลาอุณหภูมิปริมาตรพวกนี้อันนี้เป็น มีขนาดอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์เขาจะมีขนาดแล้วก็ทิศทางนะครับเช่นอะไรบ้าง แรงความเร็วความเร่งนะครับอันนี้คือมีทั้งขนาดแล้วก็ทิศทาง นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูความหนาแน่น นะความหนาแน่น density นะครับ คืออะไรครับ คือเขาใช้สัญลักษณ์ก็คือ rho นะ rho ก็คือ m หารด้วย v นะครับ m หารด้วย v ก็คือ m คือมวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม v คือปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ ตัว m ยกกำลัง3ตัวนี้นะครับลูกบาศก์เมตรก็คือ กว้างคูณยาวคูณสูงต่อมาปริมาตรเฉพาะ นะครับปริมาตรเฉพาะก็คือส่วนกลับของ นะส่วนกลับของโรคือส่วนกลับของความหนาแน่นก็คือ1ส่วนโร ก็คือ vs นะครับปริมาตรเฉพาะคือ vs เท่ากับ v หารด้วย m นะครับอันนี้คือส่วนกลับ ต่อมาน้ำหนักเฉพาะน้ำหนักเฉพาะก็คืออะไรครับคือ น้ำหนักของสาร ต่อ1หน่วยปริมาตรเขาใช้สัญลักษณ์นี้ครับ สัญลักษณ์แกมมานะครับคืออะไรครับแกมมาก็คือ W ก็คือน้ำหนัก นะครับน้ำหนักนะครับส่วนด้วยปริมาตรหรือ mg ส่วน v นะครับหรือ rho คูณด้วย g g คืออะไร g มันก็คือ อัตราเร่ง g คือแรง g ของโลกนะครับคือแรง g ไม่ได้อัตราเร่ง แรงโน้มถ่วงของโลก 9.81 นะครับอันนี้คือแรง g นะครับ แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ต่อมาความถ่วงจำเพาะ นะครับความถ่วงจำเพาะมันก็คือ เราเคยได้ยินเรื่องของความถ่วงจำเพาะของ น้ำเท่ากับ1นะครับความถ่วงจำเพาะของ น้ำกรดในแบตเตอรี่นะครับความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดแบตเตอรี่เนี่ย มันก็จะ เป็นความถ่วงที่เราเอาความถ่วงที่มันสามารถมีความเป็นกรดสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ติดได้เนี่ย ก็จะประมาณสัก 1.25 ประมาณนี้ 1.25 ขึ้นไป ก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ย มีแรงดันไฟฟ้าแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่มันสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ติดได้ นะครับอันนี้คือ ความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดแบตเตอรี่ นะครับอะไรที่เป็นความถ่วงจำเพาะเนี่ยเราสังเกตง่ายๆให้น้ำเป็นตัวหลักเท่ากับ1นะครับถ้ามันน้อยกว่าน้ำ นะครับมันเบากว่าน้ำมันก็จะลอยขึ้นมาน้อยกว่า1มันก็จะ เบาขึ้นมาเหนือน้ำนะครับถ้าเกิดมันหนักกว่าหนักมากกว่า1มันก็จะอยู่เราไปอยู่ในน้ำปุ๊บมันก็จะจม นะครับอะไรที่มันเบากว่า1เบากว่าน้ำก็จะลอยน้ำถ้าหนักกว่าก็จะจมลงไปอันนี้คือความถ่วงจำเพาะ นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาดู เรื่องของ การทดลอง นะครับการทดลองเดี๋ยวอาจารย์ก็ได้อธิบายให้เรา ดูใน meeting นะครับว่า นะต้องทำยังไงบ้าง นะครับอันนี้เดี๋ยวเราดูใน meeting นะครับ อันนี้จะเป็นงานของพวกเรา นะครับ